สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็มาส่งการบ้าน ของ อ่าผู้กองเบนซ์เป็นวันที่สองนะครับ ผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีเวลา ในการ ไปศึกษาเรื่องการทักษะการพูดนะครับทักษะการพูดผมไม่มีผมไม่เคย ไปศึกษาในการพูดเลย มาหัดมาฝึกใหม่ว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงต้องมาหาข้อมูล การที่เราจะ กล้าทำในสิ่งที่เรา บางทีก็อาจจะเป็นการฝืนนะครับเพราะว่าเราไม่เคยทำมาก่อน ทำให้เรา <coughs> มีบางครั้งบางอย่างก็ อาจจะไม่กล้า และผมเป็นคนที่ ก็ไม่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 ค่อยกล้าด้วยครับไม่ค่อยกล้าที่จะมา แสดงออกแบบนี้ นะครับสิ่งที่ผม ได้มาทำวันนี้ก็ถือว่ามันเป็นการที่ตื่นเต้นมากๆครับและผมเพราะว่า ผมเข้าไป เรียนในคอร์สของผู้กองเบนซ์นะครับเป็นการทักษะการพูดผมก็อยากจะออกมา ไลฟ์ ตาม เจตนารมณ์ที่เราต้องการจะทำ เพราะว่า สิ่งที่เรา ไม่กล้าเราก็ออกมาทำ นะครับ กับการที่ มันเป็นแรงบันดาลใจ ครับที่ผู้กองเบนซ์ได้ ผลักดัน ให้เรา มีแรงได้ออกมาทำได้ออกมาได้ได้กล้าทำได้กล้าที่จะออกมา พูดต่อหน้า สาธารณชน นะครับ อย่างที่อย่างคือมีคนดูหรือไม่มีคนดูมีคนคอมเมนต์หรือไม่มี อะไรพวกนี้ก็ทำให้เราแบบว่า อย่างน้อยเราได้แสดงออก นะครับ ก็คือ ทำแล้ว ก็เหมือนกับเราทำ ตั้งใจทำตามที่ เดิน เดินตามที่เราต้องการนะครับผมเองผมก็อยากจะ หาความรู้พวกนี้ใส่ตัวแล้วก็เพื่อจะเอาไป ส่งต่อกับคนที่เขา ไม่กล้าเหมือนที่เราทำอยู่ทุกเหมือนที่เราทำอยู่ตอนนี้นะครับ ว่า เราไม่กล้าแต่เราสามารถที่จะ เอาตัวเองอะมาทำในจุดนี้ได้ แล้วเราก็จะเอาความรู้ที่เราได้ ไปสอนให้คนอื่น อย่างที่ ผู้กอง เขาบอกว่า อ่า อะไรนะครับ ผู้นำ ไม่ได้สร้าง ผู้ตาม แต่ผู้นำต้องสร้างผู้นำ ผมเองผมก็ มีความรู้สึกว่า อยากจะ ทำเหมือนคนอื่นเขาอยากจะเป็นเหมือนคนอื่นที่ อ่าที่เห็นเขาไปพูดบนเวที เห็นเขาไปพูด อ่าโฆษณาสินค้าเห็นเขาไปพูด แบบว่า ตาม สาธารณชนที่เขาเขาไปพูด เขาก็พูดได้แบบที่ไม่มีการ เขินอายไม่มีการติดขัดอะไรครับเราก็อยากมี โอกาสแบบนั้นแต่เราไม่ได้ถึงขนาดขึ้นบนเวทีนะโอกาสที่ว่าเราจะกล้าแสดงออก ในสิ่งที่เราอยากจะทำ นะครับ เพราะ ใน ในคอร์สเรียนที่ ที่ผมเข้าไปเรียนน่ะ ผู้กองเบนเขาสอนแบบว่า ละเอียด สอนขนาดแค่แค่สอน แค่วันที่สองเองนะผมผมมาเรียนได้วันที่สอง ผมก็ไม่ได้เรียนเด็ดแบบเต็มที่เลยเพราะว่า เราทำงานอ่า เราทำงานประจำแล้วก็เป็นช่วงช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ผมกำลังทำงาน ผมก็กำลังกำลังกลับบ้านนะครับผมก็มามาฟังย้อนหลังแล้วก็มาทำความเข้าใจมานั่งฟังมานั่งทำความเข้าใจกับอ่า คอร์สเรียนที่ท่านผู้กองท่านสอนนะครับเราก็ทำตามว่าอ่าพอเสร็จแล้วพอสอนพอท่านสอนแล้วท่านก็ให้เราเอาความรู้ที่เราได้รับจากผู้กองเอามาถ่ายทอดเอามาพูดให้เรากล้าที่จะทำ เพื่อก้าว ข้ามสิ่งที่ ไอตัวห้าตัวที่เรา ที่เรา ไม่กล้าอย่างที่ว่าการยึดติด ยึดติด ในการคิดลบ ขี้เกียจแล้วก็ฟุ้งซ่านแล้วก็สงสัย การยึดติดก็คือเรายึดติดแบบว่า ทำไม่ได้มั้ง มันพอทำไปแล้วอาจจะ มันไม่ดีทำไปแล้ว คนอื่นเขาจะมาว่าเรานู่นนี่นั่น ก็กลายเป็นคิดลบไปนะครับพอกลายเป็นคิดลบไปปุ๊บทำให้เราขี้เกียจ พอทำให้เราขี้เกียจปุ๊บอยากจะเราก็ไม่อยากจะทำเราก็ไม่อยากจะ เราไม่อยากทำเราไม่อยากจะไอ้มา ฟุ้งซ่านอ่ะมันมาพอเวลาไม่อยากทำปุ๊บมันขี้เกียจแล้วมันก็เราก็มาคิดฟุ้งซ่านว่าอุ้ย ทำไมเราจะทำได้ทำไมเราจะเก่งทำไมเราอยากจะทำแบบนู้นแบบนี้ เราก็สงสัยว่าเออ ทำไมเราถึงทำไม่ได้เราทำไมถึง ไม่เก่งเหมือนเขาทำไมเราทำไม่ได้เหมือนเขามันก็กลายเป็นว่าสิ่งที่เรา ตรงนั้นมาทำให้ มัน ไม่มีแรงบันดาลใจมันไม่มีมันไม่มันเลยก็เลยทำให้เราไม่กล้าทำนู่นทำนี่แต่สิ่งที่ผู้กองสอนก็คือ ให้เรากระโดดข้าม ให้เรากระโดดข้ามสิ่งห้าสิ่งที่ ที่เรายังกังวลอยู่ก็คือในการยึดติดคิดลบแล้วก็ขี้เกียจฟุ้งซ่านแล้วก็สงสัยตรงเนี้ยกระโดดข้ามด้วยการ ลงมือทำ เราลงมือทำจะทำผิดทำถูกทำทดลองทำ ยังไงก็แล้วแต่ เราทำให้สำเร็จ ถ้าเราทำแล้วถ้าเราออกมาทำแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็ ถือว่าเป็นการก้าวข้าม ในสิ่งที่เรา ไม่กล้า นะครับก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากทำ ถ้าเราไม่ก้าวข้าม ถ้าเราคิด คิดจะคิดจะคิดจะอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ เราต้องทำ พอเราทำปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราทำอ่ะ ก็จะพัฒนาตัวเราเองขึ้นไป ผู้กองเบนก็คือจะเป็นแรงบันดาลใจให้เรา ให้เราได้มีโอกาส มาทำพวกนี้เพราะว่าถ้าเราไม่ได้มาศึกษา ในคอร์สการทักษะการพูดเนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยว่าการพูด ต้องพูดแบบไหนต้องวางตัวแบบไหนต้อง อ่าทำแบบไหน ให้มัน ให้เรากล้าที่จะมาพูดยอมรับในสิ่งที่เราอยากจะทำ ก็ทำให้เราได้มีโอกาสที่ว่า อ่าผมก็ได้มีโอกาสที่ออกมาพูดเพราะผมเองอะผมปกติผมเองผมไม่เคยเปิดเผยผมไม่เคยเปิดใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ผมไม่ชอบในการมา พบปะผู้คนมาการมาพูดมาทำความเข้าใจกับคนนั้นคนนี้ผมไม่ชอบอยู่แล้วปกติผมก็ไม่ชอบ แต่อันนี้ว่าเราอยาก เราอยากจะฝึกตัวเองว่าเออเฮ้ย เรามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเรามาทำงานออนไลน์เรามาขายออนไลน์ เรามาทำออนไลน์เราจะต้องสปอนเซอร์คนเราจะต้องอ่า ดูแลลูกค้าเราจะต้องไป entertain ลูกค้า จะต้องไปพูดเกี่ยวกับสินค้านู่นนี่นั่นถ้าเราไม่กล้าพูดไม่กล้าออกมา ให้ความรู้เขา ลูกค้าก็เขาก็ไม่เขาเราก็ไม่ประสบผลสำเร็จในการทำออนไลน์ใช่ไหมครับผมก็เลยอยากได้จุดเนี้ย มาเป็นแรงบันดาลใจ ก็ต้องขอขอบคุณผู้กองเบนครับที่ให้โอกาส ผมได้มา มีโอกาสได้มาแสดง จุดยืนของตัวเอง ไม่รู้ว่า จะผิดจะถูกอะไรแค่ไหนนะครับก็คือผมก็จะทำผมทำตามที่ ผู้กองได้ ให้ คำมั่นว่าจะพาพวกเราสำเร็จ พาพวกเรา ตามฝันให้เจอ ครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็มีผมมีอ่า ผมมีเรื่องที่จะมาพูดให้ฟังประมาณนี้ครับแล้วก็ เดี๋ยวต่อไป ก็จะมา ไลฟ์เอาแบบมีความรู้เอาแบบที่ เป็นประโยชน์นะครับแต่สิ่งไหนที่เราพูดไปแล้วเป็นประโยชน์ก็ ช่วยกันแชร์นะครับแต่สิ่งไหนที่พูดไปแล้วอาจจะไม่เข้าหูมั่งอาจจะไม่เป็นประโยชน์อะไรก็ฟังมันผ่านไป ขออ่าขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณท่านที่เข้ามาชมขอบคุณท่านที่เข้ามา กด ถูกใจนะครับก็ ก็หวังว่า สิ่งที่ผมพูดก็จะมีประโยชน์ต่อ หลายๆคนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ เฉินพุทธิพงศ์สวัสดีครับ